สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันครับวันอังคารเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทาง ส่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนานะครับครับมื้ออื่นทางเซียนนอนนาเพิ่นสิบ่ได้อยู่ครับเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมามื้อนี้ครับเพิ่นว่าเอาไปให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยมื้อนี้ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับเป็นมื้อวันอังคารครับ มื้ออื่นก็วันพุธเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็สิบ่ได้อยู่ให้ตัวเลขเฮาครับเพราะว่าเพิ่นมีธุระไปเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับ ตัวเลขเซียนนอนนาก็เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะงวดต่อไปครับงวดวันพุธนี่แหละครับ ครับไปมาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนครับ เข้ามาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับผู้มัก ทางลาวครับลาวพัฒนาครับ เป็นเลข ค่ะเลขใหญ่ของลาวล่ะครับครับลาวพัฒนานี่ครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกนะครับเนาะวันที่สิบหกกันยาหกเจ็ดล่ะครับ สำหรับ ทาง เซียนนอนนาเพิ่นก็เต็มๆเขาเต็มๆครับมาเต็มๆเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขรูดของเพิ่นรูดสามกับ หกนะครับ ครับเลข ที่ออกงวดที่แล้วครับเป็นสามแปดนาะครับเนาะสามแปด สามแปดหกหกล่ะครับ เลขล่างกับสามแปดเนาะครับเนาะครับ เลขสองตัวสามแปดเลขสี่ตัว เลขสี่ตัวสามแปดหกหกล่ะครับ ของเพิ่นมาหมดครับ ทั้งสามทั้งหกล่ะครับ อันนี้ก็มาสามกับหกครับสำหรับเลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นเลขจับคู่ของเพิ่นครับ มาสามกับหกเนาะครับเนาะครับกอดคู่กันมาเลยครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงามชุดนี้ครับ ครับครับ เขามาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้ ยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งครับ สำหรับทางช่องครับเชียงยาพาเลาะครับกดเข้ามาเบิ่งเลยครับ ก็มื้อวันจันทร์ก็โอเคครับวันพุธเพิ่นว่าแตกสามตัวครับเพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับ เพิ่นให้สามกับหกล่ะครับ สำหรับจับคู่มากก็ มีสามห้า สามหก สามเก้านะครับสำหรับสามเนาะครับเนาะครับครับบ่แม่นสามแปดครับ สามหกครับบ่แม่นครับตัวกลมเด่นของเพิ่นก็สามหกครับเป็นอันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับเลข หกครับเพิ่นให้เป๋ามาหกหกแล้วครับหกห้าหกเก้าก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับเข้าหกหกเต็มๆแล้วครับ ตัวนี้ครับ หกหกครับ เลขที่ออกกาสามแปดหกหกแหละครับ ครับคือสิบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ก็หกหก หกสามหก เก้าห้าสาม หกสามหก หกสี่สาม เลขสามตัวรุดครับแต่ว่าเลข สองตัวนี่ก็โอเคงามครับครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นงวดนี้ก็เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่ครับ เพิ่นก็มีธุระเนาะครับเนาะครับ เพิ่นได้คำนวณไว้ให้ครับเพิ่นก็เลยมาฝากไว้ครับ ก็บ่ได้เห็นหน้าเพิ่นปานใดหรอกครับมื้อนี้ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลขงวด เป็นวันที่สิบแปดเนาะครับเนาะ วันที่สิบแปด ครับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา กวันที่สิบแปด สิบแปดกย หกเจ็ดละครับ ครับสำหรับเลขรูดครับเลขรูดของเพิ่น ครับ เพิ่นรูดไปที่แปดกับหกครับ แปดกับหกเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาครับ ครับเพิ่นให้เลขวินมาพร้อมครับเพิ่นให้มาหก หนึ่ง แปดศูนย์ ครับมีแค่นี้สี่ตัวครับ เลขสี่ตัวเนี่ยเอาไปจับคู่นะครับเด้อครับเอาไปจับคู่มักตัวใดมักหนึ่งมักศูนย์ มักหกกับแปดก็จับเอาครับ แต่ว่าของเพิ่นมาลูด วิ่งลูดของเพิ่นกับแปดกับศูนย์แหละครับไปแปดกับหกแหละครับ แปดกับหกเนาะครับเนาะครับ เอามาเบิ่งเลขจับคู่ของเพิ่นครับ เพิ่นจับคู่มากก็มีหกคู่ครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่งแหละครับ ผู้มักเด้อครับเด้อผู้มักก็จังจัด ผู้คัดก็ผ่าน แปด หนึ่งแปดหก ครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดหก หกหกหนึ่งครับ มันจับเอาในนี่แหละครับ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ด หกศูนย์ครับ หกศูนย์ครับ ครับมีหกคู่ครับ เพิ่นบ่ได้จับมาให้หลายครับ อันนี้เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับ ก็ เลขสามตัวครับสามตัวเพิ่นให้มาอยู่สามหางมีสามหางครับ หก หนึ่ง แปด หก สามแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเด้อครับ ครับนี่เป็นเลขสามตัวครับ หกหนึ่งแปด หกสามแปด ศูนย์แปดหนึ่งครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นบัดนี้ครับ ตัวพระเอกของเพิ่นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัว เด่นเด็ดเด่นเด่นของเพิ่นครับ อันนี้เป็นของเซียนนอนนาครับ นอนอยู่ทงอยู่ทานี่แหละครับ ได้ตัวดีตัวละครับ ได้ตัวเลขงามๆมาตอนมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับเซียนนอนนา เอามาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ สำหรับตัวกลมครับ ลาวพัฒนา ประจำวันที่สิบแปดมื้ออื่น พรุ่งนี้เนาะครับเนาะครับ กลมเด่นไปที่แปดนะครับเด้อครับเลข กลมเด่นไปที่แปด ครับเลข สี่ตัวเอาไปจับคู่เอาครับ หกหนึ่งแปดศูนย์ครับ จับเหรียญสี่ตัวก็ได้ครับบ่เป็นหยังเพิ่นว่า <laughs> ครับ ครับ ตัวเก่งของเพิ่นกับแปดหกเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาแปดหก ครับตัวร่องกับหกศูนย์นะครับเด้อครับร่องไว้ครับ ตัวนี้ครับสำหรับตัวเก่งของเพิ่น หกหนึ่งแปดครับ ครับ นี่ถ้าว่าตัวร้ายก็เอาตัวเน้นตัวกลมของเพิ่นนะครับเด้อครับ เอาแค่นี้แหละครับพอได้หอมปากหอมคอนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ตัวเลขงามๆครับจากช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับขอมาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ สุผู้สุคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับ พ้อกันใหม่นะครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ